กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับผมCoNelaในเกม CarParking เพราะว่าวันนี้ ผมจะพาทุกคนมารีวิว ID เกม CarParking EP ที่ 3 และรีวิวไปรีวิวมานะครับมีน้องส่ง ID เข้ามานะครับอันนี้เป็น EP ที่ 3 นะครับหรือว่า ID ที่ 3 โอเคจะมาดูกันว่า ID นี้มีรถอะไรแจ่มๆบ้างนะครับ ที่น้องเขาบอกมาหลักๆนะครับจะมี EK9 ครับผม 350Z นะฮะมีR33 R32 R34 S15 นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆเรียงรีวิวกันไปนะครับผมค่อยๆรีวิวทีละคันเดี๋ยวเราไปเริ่มจากเอาเป็น ID ก่อนแล้วกันนะครับผมนี่จะเป็น ID ของน้องคนนี้นะครับผมโอ้โหเวลาในการเล่นนะครับ 1,960 ชั่วโมง โคตรเยอะนะครับเยอะมากๆอันนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับผมด้านล่างตรงมงกุฎก็จะเป็นชื่อโอเคอ๋อตรงนี้มีชื่อ achievement นะครับ122 achievement นะครับผม taxi driver โอ้ขาดแค่นิดเดียวเองนะครับขาดเล็กๆน้อยๆนะครับผมขับหัวลากขับแท็กซี่ ส่ง delivery นิดเดียวนะครับจะครบแล้วโคตรเยอะเลยทองโคตรเยอะเลย นะครับผม ถ้าทองเยอะเนี่ยมันจะเข้าไป ดู World Shell ไม่ได้ใช่ไหม ก็ว่าทำไมผม มองไม่เห็น World Shell เลยนะครับ ID ที่รีวิวมามองไม่เห็นเลยแต่ ID ตัวเองเห็นอ๋อแสดงว่าเป็นเพราะว่าเหรียญทองมันเยอะเดี๋ยวเราไปเริ่มจาก EK9 นะครับผมคันแรกที่น้องเขา request มาครับอยากให้รีวิวนะฮะโอ้โห การแต่งสไตล์แบบนี้นะครับผมนี่เลยครับ EK9 ก็จะเป็นสไตล์แนว รถแข่งแบบสนามนะครับผมไม่ใช่รถ drag นะครับ แต่งแบบนี้ไม่ใช่รถ drag อะเหมือนจะเป็นออกทรงแนวแรลลี่นะครับผม เพราะว่ามีการแบบว่าใส่ตรงตะข่ายตรง กระจกตรงนี้ด้วยนะฮะ ส่วนมากผมเห็นแต่รถแรลลี่เขาใส่กันอย่างนี้นะฮะ LGEO อ่านว่าอะไร เลโก้ใช่ไหม อ่านว่าเลโก้เนาะ นะครับผมดูดีนะครับถอดฝากระโปรงเดี๋ยวมันถอดฝากระโปรงหน้าได้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ยปกติเห็นเปิดแต่ฝากระโปรงหน้าขึ้นนะครับแต่นี่คือถอดออกไปเลย ค่อนข้างเท่ค่อนข้างเฟี้ยวนะครับผม ไหนดูซิดูเครื่องยนต์หน่อยว่า แรงม้า628แรงม้าอันนี้ทำ FGG หรือเปล่าเนี่ย นี่น่าจะไม่ได้ทำ FGG มานะผมจะพาทุกคนลองไปวิ่งดู ไปเดี๋ยวเราลองเอาไปวิ่งดูในเกมสักหน่อยหนึ่งทุกคนว่าเป็นยังไงคันนี้มาครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในเกมแล้ว โอ้โหผมว่าแรงอยู่นะในคันนี้ ทำเป็นเล่นไป ไหนลองท้าแข่งได้ไหมสักคันหนึ่ง มีคันไหนที่แข่งได้บ้างเอ้ยกระบะคันแดงเฮ้ยคันนี้ท้ายแข่งได้ เฮ้ยหวานเจี๊ยบเลยทีนี้ นะครับผม หวานเจี๊ยบเลย แต่เขาไม่รับคำท้าผม ไปครับ เดี๋ยวเราลองวิ่งดูสักหน่อยนึง โอเค โอ้โห โดนปฏิเสธว่ะ EK9 ครับ อันนี้เดิมๆไม่ได้มีการใช้ FGG นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ เดิมๆเลยนะฮะ EK9 คันนี้ไม่ได้เวอร์นะ ความเร็วไม่ได้เวอร์ความเร็วไม่ได้เวอร์ครับ แต่รถสวยดูดีมากทุกคน ชอบคันนี้ไหมชอบคันนี้ไหม ถ้าชอบก็กดไลค์นะฮะถ้าใช่ก็กด love นะครับ วิ่งที่ประมาณความเร็ว 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมอันนี้คือน่าจะสุดได้แค่นี้แหละ อันนี้ผมปรับเป็นขับ 4 เรียบร้อยแล้วนะ จะหาว่าผมปรับเป็นขับ 4 อีกนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม เราจะไปแบบรวดเร็วนะครับ เพราะว่ามีอีกหลายคันที่รอรีวิวอยู่ ลืมบอกไปว่า EK9 คันนี้เนี่ยน้องเขาทำเองทั้งคันเลยนะครับผม น้องแต่งเองทั้งคันเลย คือสวยมากน้องสวยมาก สวยสวยพี่มองว่าสวยดูดีนะครับผม แต่ texture layer อาจจะดูเบลอไปนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ตามสภาพของเกมมันเนาะ <laughs> ภาพมันแตกๆนะอันนี้น่าจะเป็นที่เกมแล้วแหละนะครับผมก็ใช้ได้ครับผมใช้ได้คันนี้นะฮะ เต็ม 10 ผมให้คันนี้ให้ไปเลยครับผม 7 เต็ม 10 นะครับผมดูดีดูดีดูดีนะครับใช้ได้ใช้ได้ มันไม่แต่งมั่วก็มันก็สวยแล้วแค่ไม่แปะสติกเกอร์มั่วๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันคันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมคันต่อไปน้องเขาบอกว่า 350Z นะฮะแต่ผมขอเลื่อนหาก่อน นี่ครับผม 350Z โอ้โห เดี๋ยวผมถามจริง โอ้นี่มันรถ drift ชัดๆนะครับผม ไม่ใช่รถซิ่งแล้วนะฮะ โอ้แต่แต่งลายไฟได้สวยจริง อือหือลายนี้มันมาจากหนังเรื่องอะไรครับเนี่ยทำไมรู้สึกว่ามันเหมือนจะมาจากรถในชีวิตจริงหรือเปล่าทุกคน นี่ครับตรงประตูนะฮะ สติกเกอร์น่าจะเป็นของยี่ห้อยางปะโยโกฮาม่าเนี่ยนะครับโยโกฮาม่านะครับผมอันนี้มีในชีวิตจริงๆนะครับผมเป็นผู้พัฒนายางนะครับผมส่วนมากเห็นอยู่ตามลายยางนะครับผม <laughs> ชื่อนี้โหสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูเครื่องยนต์หน่อยนะครับ โอ้เดี๋ยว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 อะไรคือ 4 4970 35 กิโลเนี่ยทำไมมันเยอะจังอะฮะทำไมมันยาวอะไรขนาดนี้ผมไม่เคยเห็น แรงม้าอยู่ที่ 926 แรงม้านะครับเดี๋ยวผมขอเข้าไปดู layer ในการแต่งหน่อยว่า รถคันนี้เนี่ยใช้ layer ไป โอ้โห 280/280 ครับ ก็คือแต่งตันหมดเลยนะครับผมสุดหมดเลยนะฮะคือไม่รู้จะแปะอะไรแล้วนะครับผมแปะ 280 ตันหมด โอเค รู้เรื่องนะครับผม แรงม้าไม่ได้เวอร์ไปนะครับผม แต่ลายรถนี่คันนี้ผมให้ไปเลยครับ8เต็ม 10 นะครับผม สวยมาก สวยมากครับผมคันนี้มาครับผมตอนนี้เรามาอยู่ในเกมละโอ้ยแสงเงาสีเสียงนี่มัน อุ้ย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  เฮ้ยทำไมรถน้องเขามันออกตัวดีจังวะนี่ปรับเป็นขับ4เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองท้าแข่งสักคันหนึ่ง ไอดีนี้นี่แข่งได้แบบหลายคันมากครับผม เฮ้ยลองท้ารถกระบะสิ กดขายมาเขาเทรดรถเขาขายรถกันอยู่นะเขาไม่น่าจะแข่งไปเดี๋ยวเราไปลองซิ่งแว้นกันดูหน่อย เสียงรถดูดีใช้ได้นะฮะ แต่เสียงรถอาจจะเบาไปนิดนึงนะ อันนี้ผมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วย โอ้โห ความเร็วไม่ได้เวอร์เลยครับผมไอดีน้องคนนี้ฮะ เป็นความเร็วแบบเดิมๆธรรมชาติของเกม ครับวิ่งประมาณ 300-400 ประมาณนี้ครับ 360 370 วิ่งทะลุด่านไปเลย 380 ไปแล้วครับ ขึ้นไป 390 400 โอ้โห 350Z วิ่ง 400 กิโลเมตรเลย ไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ย โอ้ยเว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 ้ยดิฟดิฟดิฟ อุ้ย ออกตัวมียกล้อนะนี่ โอ้โหรถดิฟรถดิฟ ดิฟได้ปะ อุ้ย ดิฟได้ดิฟได้เดี๋ยวผมจะพาลองดิฟดู เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันต้องเปิดเป็นโหมดดิฟปะ ลองปรับเป็นโหมดดิฟดิมันดิฟได้ไหม โอ้ยมาว่ะ โอ้โหเพลงโตเกียวดิฟต้องมาแล้วจังหวะนี้ผมดิฟในเกม CarParking ไม่เป็นนะ โอ้โหโอ้โห ผมดิฟในเกม CarParking ไม่เป็นจริงๆครับผมขออภัยจริงๆคันต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ R33 นะฮะ R33 อันนี้ R33 จะใหม่กว่า R32 นะครับนี่ครับโอ้โห เขาเรียกว่าอะไรนะสเก็ตด้านข้างเขาเรียกว่าอะไรวะมันเป็นสีมันออกโครเมียมนิดนึง นะครับผมสเก็ตนั่นแหละถูกละอ่านว่าสเก็ตนะครับผมสเก็ตก็คือกระโปรงเหรอ อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ก็ถูกละ โอเค คันนี้ก็สวยดีนะครับแต่สำหรับผมก็ถ้าให้คะแนนนะคันนี้เอาไป5 เต็ม 10แล้วกันนะครับน้องคันนี้ก็สวยอยู่แต่มันยังไม่สุดอ่ะมันยังไม่สุด โอเคขอข้ามคันนี้ไปเลยนะขอดูแรงม้าหน่อยละกัน อ๋อรถน้องเขาเนี่ยแรงม้าจะเดิมๆหมดเลยนะครับผมทุกคน จะไม่มีรถแรงม้าทำ FGG เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปเป็น R32 น้องคนนี้ผมว่าเขาน่าจะชอบแนวสไตล์รถ drift มากๆเลยครับ เพราะว่าตั้งแต่รีวิวมาเนี่ยมีแต่แต่งแนวรถ drift นะครับผมมีแค่ EK9 คันเดียวมั้งที่ เป็นแนวรถแข่งนะครับผม นอกนั้นเป็นแนวรถ drift หมดเลยโอ้โห oh my god นะครับผมคือน้องเขาน่าจะเป็นคนที่ชอบรถ drift โอเครู้เหลืองนะครับรู้เหลือง นะฮะแรงม้าก็ตามนี้เลยนะครับผม 1,695 แรงม้า นะครับไปกันแบบรวดเร็วเลยนะครับผม คันไหนถูกใจผมจะขับคันนั้นนะครับผมคันไหนไม่ถูกใจไม่ขับละ <laughs> คันนี้ก็แต่งง่ายๆนะครับผมสไตล์รถ drift นะสติกเกอร์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่จริงๆรถ drift อะ ผมจะบอกว่าสติกเกอร์เนี่ยติดเยอะมากนะครับผม แต่นี่คือน้องเขาแต่งแบบง่ายๆไงง่ายๆง่ายๆโอเค ไหนคันต่อไปเป็น R34 นะครับผม R34 โอ้โห เฮ้ยคันนี้ได้อยู่คันนี้ได้อยู่ นะครับผมแต่ก็ ถ้าให้คะแนนนะคันนี้เหรอ คันนี้เอาไปเลยนะครับผม สัก 7.2 เต็ม 10 นะครับผมสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นให้คะแนนเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์มาดูกันนะครับผม R34 คันนี้นะครับ ไม่เน้น texture อะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่งง่ายๆสไตล์รถ drift แต่ก็มันก็สวยอยู่นะครับผมเพราะว่าน้องเขาก็ไม่ได้แต่งมั่วนะครับ ไม่ใช่เอาสติกเกอร์ไอ้รูปแมวรูปนินจามาแปะอะไรไม่รู้เต็มรถเลยอันนั้นดูแบบค่อนข้างเละเทะไปนิดนึงนะครับอันนี้ก็ แต่งดูเป็นรถนะถือว่าสวยโอเคอยู่นะครับผม คันต่อไปนะครับผม S15 นะโอ้โห oh my god damn โอ้โหนี่มันรถ drift ในตำนานของเราเลยนะครับถ้าใครที่เคยดูช่องCoNelaนะครับ ผมชอบลายรถ drift คันนี้มากๆเลยนะครับผม รถ drift คันนี้มีในชีวิตจริงครับผมคนที่ขับเขาชื่อ นาโอกินากามุระนะครับผมเป็นนัก drift ชาวญี่ปุ่นคือผมชอบดูเขามากเลยนะครับชอบลายรถนะครับผมจริงก็ไม่ค่อยได้ดูเขา drift จริงๆหรอกนะครับแต่ผมชอบลายรถ มันดูแบบว่าสีสันแปลกตาดีนะครับสีสันมันสดใสดีฮะมี สีแดงสีน้ำเงินสีม่วงสีชมพูคือสีมันออกโทนแบบว่าผสมผสานกันคือสวยลงตัวมากแต่ที่น้องเขาแต่งมานะครับผมสีอาจจะดูยากไปนิดนึงนะครับในส่วนของสติกเกอร์นะครับ แต่ในส่วนของสีรถนี่คือ ทำมาได้ดูดีนะครับผมดูดีใช้ได้เลย นะฮะ เป็นรถ drift S15 นะครับ Silvia S15 คือเป็นรถที่แบบว่าแต่ง drift ได้โหดมากนะผมคันนี้ ผมเคยเล่นในเกม FR Legend แล้วก็ อีกหลายๆเกมมั้งหลายรถคันนี้ ขนาดใน Assetto Corsa ผมยังเคยเล่นเลยเอาจริง <laughs> นะสวยมากคันนี้ผมให้ไปเลย 7.5 เต็ม 10 นะครับผมสำหรับลายรถคันนี้นะครับดูเครื่องยนต์หน่อยอ่ะ รถคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบเดิมๆนะครับเดิมๆเดิมๆเดิมๆหมดเลยนะครับผมเดิมๆหมดเลยโอเค ถ้าจะทำมาขนาดนี้ละ S13 ต้องมาด้วยแล้วมั้ง S13 เอ้ยมาจริงว่ะ <laughs> มาจริงว่ะนี่มัน ID รถ drift ชัดๆเลยนะครับผมมีแต่รถ drift อย่างเดียวเลยนะครับโอ้ถ้า S13 มาแล้วทุกคนคิดว่า RX7 200 SX ข้างล่างนี่จะมาหรือเปล่าทุกคนคิดว่าจะมาไหม อันนี้ผมขอดู layer หน่อยว่าเขาแต่ง ใช้ layer ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ186 layer นะครับผม ลายนี้ผมก็เคยเห็นนะครับผม ลายสวยๆสำนักเดียวกันนะฮะโอ้โหไปกดสติกเกอร์แปะรถเขามั่วแล้วผมทีนี้อ่ะก็ สวยงามนะครับสวยงามคันนี้เอาไปเลยครับ 7.2 เต็ม 10 นะครับผม ใครชื่นชอบสไตล์รถ drift ก็จะเข้าใจนะลายแบบนี้รถ drift เขาจะนิยมแต่งประมาณนี้แหละนะครับผมแล้วแต่สำนักแล้วแต่ ที่เขาจะแต่งกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไป ใน RX7 แสดงว่าน้องยังไม่ได้แต่งใช่ไหม RX7 เนี่ยก็รถ drift ก็มันก็ต้องมีปะ นะครับผมข้ามไปเลยข้ามไปเลย ข้ามไปเลยนะครับผม แล้วก็น้องเขาบอกว่ามี BM อีกนะครับผม BM นี่คือรุ่นไหนเนาะพี่น้องเนาะที่นี่นะครับ BM มันคือ BM คันนี้แน่เลยนะครับ นี่ทุกคนดู สีออกแนว เทาด้านๆนะผมเทาด้านหรือเปล่านะครับ นะฮะสไตล์รถ drift ครับผม ถอด bumper หลังออกนะครับผมนะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะมี right มี back bumper เหรอ front bumper back bumper น่าจะเป็น back bumper นะจะเป็นถอด กันชนหลังออกไปนะครับเขาเรียกว่ากันชนไหมไม่รู้นะครับ อ่ะนี่ครับ สวยๆครับผมดูดี เป็นแต่งสไตล์รถ drift อีกแล้วนะครับผมแต่เป็นการแต่งที่เรียบง่ายนะครับคันนี้เอาไปเลยนะครับผม8เต็ม10ผมชอบนะมันดูแบบว่ามันดู real life มันดูแบบว่าเหมือนรถจริงๆนะครับผมชอบนะครับ clean clean แบบนี้ก็สวยดีนะครับคันนี้อาจจะไม่ได้ขับนะครับผมทุกคนอาจจะไม่ได้ขับนะฮะ ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับแล้วก็มี BM อีกนะครับเพราะว่าน้องเขาบอกว่า BM 2 คันแต่ผมเลื่อนดูก่อนโอ้ขอดูกระบะซิ่งหน่อยขนาดกระบะซิ่งน้องเขายังจะแต่งเป็นกระบะ drift เลยนะครับผมดูทรง โหลดเตี้ยล้อแบะนะฮะ <laughs> น้องคนนี้นี่คือข้างไครถ drift นะครับผม drift ทั้ง garage เลยบ้างนี่ดูทรงแหละนะครับ โอ้โหนี่ก็สไตล์ drift อีกนะครับผม Chevrolet Corvette C อะไร C8 ป่ะตัวแต่เป็นตัวเก่าใช่ไหมผมไม่โอ้โหนี่ก็ drift อีกแล้วนะครับผม นี่มัน ID รถ drift นะครับผมแต่คนที่รีวิวเนี่ย drift รถไม่เป็นนะฮะ อันนี้ก็ ต้องขออภัยนะผู้ชมอุ๊ย R35 ต้องมาแล้วปะโอ้ my god ทุกคนดู R35 อันนี้มันลาย Monster Energy นะครับผม โอ้โห สุดจริงสุดจริง คันนี้ก็สวยมากนะผมให้8เต็ม10เลยคันนี้ อ่ะสวยมากเลย โอ้ Dodge Viper นะครับผมโอ้โห Dodge Viper น้องเขายังแต่งเป็น คือไม่ได้แต่งลายนะแต่จัดทรงให้มันเป็นสไตล์รถ drift คันนี้ก็เป็นอีกคันที่ผมชอบนะ Dodge Viper นะครับชอบชอบชอบ มันเท่ดี โอ้โหขนาด คันนี้ก็ยังแต่งนะฮะแต่ไม่ใช่สไตล์ drift นะอันนี้มันจะเป็น รถแข่งนะครับแข่งแบบสนามแข่ง track อะไรแบบนี้นะฮะไม่ใช่รถ drift ไหนมีคันไหนอีกนะครับผม อ่ะ F1 F1 ไป drift ด้วยไหมน้องอ่ะ ไหนๆน้องก็มาขนาดนี้ละเอา F1 ไปแต่ง drift ด้วยเลย <laughs> มันจะแบบสุดมากนะฮะ <laughs> เอาสุดเอาสุดแต่ผมหา BM น้องเขาอีกคันหนึ่งไม่เจอนะครับ กระบะเหรอกระบะไหนกระบะ อ๋อกระบะเราดูไปแล้วนะครับ คันนี้ป่ะ นี่ ไม่ใช่แฮะ คันนี้เหมือนว่าจะไม่ได้แต่งอะไรเลย อันนี้ก็ เดี๋ยวมันคนละคันกันนี่ว่า คนละคันกันกับคันที่รีวิวก่อนหน้าแสดงว่าเป็นคันนี้100%นะครับอีกคันหนึ่งที่น้องเขาบอกมานะครับโอ้สวยมาก คันนี้เอาไปเลย 8.5 เต็ม 10 นะครับผมสวยนะฮะจัดทรงได้ รถดิฟของจริงนะฮะล้อไม่มีแบบแปะกับ ซุ้มล้อนะครับผม คือจัดทรงได้พอดีเป๊ะเลยถ้าเอาไปขับอย่างนี้จริงๆขับไม่ได้หรอกนะถ้าทรงอย่างนี้นะอันนี้คือเขาน่าจะเป็นการแบบว่าใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะไฮดรอลิกเหรอเอาไว้แบบโหลดเตี้ยเวลาจอดเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมเอาไว้จัดทรงไฮดรอลิกเขาจะชอบใส่กันพวกรถ drift นะครับผมแต่ก็ต้องมีงบนิดนึงอะไรประมาณนั้นอันนี้พูดถึงว่าในชีวิตจริงนะแต่ในเกมเนี่ย <laughs> มันขับอย่างนี้เลยนะ <laughs> แล้วผมหาลองเอาไปขับดูไม่เชื่อไปมาแล้วครับผม มาดูกันเห็นปะ สวยมาก อุ้ย อุ้ยเสียง BM เสียงหล่อจัง โอ้โหเสียงหล่อจัดเลยทุกคน เฮ้ยเสียงเท่จัดออกรถได้ปะเปิดประตู ออกรถไม่ได้นะฮะ อาจจะดูคลีนๆหน่อยนะ แต่มันสวยนะครับคลีนๆแบบนี้ก็สวยนะครับผมทุกคน หรือเป็นเพราะว่าผมปรับกราฟิกสูงว่ามันเลยดูสวย <laughs> ใช้ได้ใช้ได้เสียงรถก็หล่อที่หลีท่อมากๆเลยนะครับโอเคทุกคนก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับ ID ที่ 3 ที่ผมมารีวิวนะครับผมจริงๆก็ยังมีอีกหลายคันที่ผมยังไม่ได้รีวิวนะทุกคน กดติดตามผมไว้เลยนะครับกดติดตามกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวต่อเนื่องเลยนะครับผมเกม CarParking ถ้าใครที่ยังเล่นอยู่นะครับ ผมยังทำคลิปอยู่นะบอกไว้ก่อนนะครับ โอเคทุกคน ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ID น้องคนนี้นะครับผมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ